ของการเลื่อนในการฟังคำพิพากษา
ครับ
ตอนก่อนหน้านี้เองก็มีการเลื่อนอีกเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้มันส่งผลกระทบเรื่องนี้ไหมคุณลุง
ก็มีแน่นอนครับ เพราะว่าครั้งนี้ลุงป้าก็ใช้เงินจำนวนไม่น้อยนะครับ ในการที่จะต้องคอย support ทีมงานทนายที่ท่านจะต้องเดินทางมา
ครับ แล้ววันนี้กำลังใจ FC เป็นไงบ้าง
ก็ยังดีครับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าการที่ลุงป้าจะต้อง ถ้าเกิดว่ามีการเลื่อนจริงๆลุงป้ายังต้อง อีกเยอะนะป้าแตนนะเกี่ยวกับการที่จะต้องหาหาเงินมาเพื่อสู้คดีความ
ครับ เมื่อวานนี้มีการไหว้ขอพรองค์ปู่ไปแล้วสบายใจขึ้นมาไหมคุณลุง
มันทุกครั้งนะครับที่เรามีนางรำมารำถวายองค์พ่อปู่เนี่ย มันก็สื่อให้ถึงเห็นว่าทุกคนที่มาเขาก็ต้องการที่จะจะได้รับพรพรที่ดีๆให้กับชีวิตครับ
อืมสำหรับคุณป้าเองอยากจะพูดถึงยังไงบ้างเรื่องนี้การเลื่อนในครั้งนี้
อ๋อ ก็เราก็เคารพศาลนะนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องฟังที่ศาลท่านต้องพูดอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนัดที่เพิ่นแจ้งไว้ เราก็ต้องไปอยู่แล้ว เราไม่เราไม่ได้ตั้งแต่ต้นจนจบมาจนถึงทุกวันเนี้เราไม่เคยผิดนัดที่ศาลท่านนัดเลย
แต่ว่าความในใจเราเองคุณป้าอยากอยากจะให้มันกระจ่างวันนี้เลยไหมในวันพรุ่งนี้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาป้าก็ถือปมทุกข์มาตลอดเลยเนี่ยเรื่องนี้
คือความ ใช่ความรู้สึกเราก็คือรอวันนี้อะรอรอวันที่จะมาถึงคือวันพรุ่งนี้อะนะวันพรุ่งนี้เนาะคือถ้าถ้ามันเลื่อนอะความรู้สึกเราก็คือ
อือฮึ
ที่เราอยากให้มันชัดเจนก็คือแบบว่าสังคมที่กำลังแบบว่า เข้าใจไปในมุมของตัวเองอยู่อะไรบางทีบางทีความกระจ่างชัดเขาก็รอตรงนี้ทั้งนั้น
อืม
แต่ถ้าเลื่อนนะเราก็ต้องน้อมรับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเดินทางไปปกติเหมือนเดิม เพราะทนายก็ไลน์มาบอกอะไรบอกคือเตรียมเครื่องขึ้นเครื่องกันแล้ว
อืม ก็คือไม่ยังทุกอย่างยังคงดำเนินหน้าตามปกติ
จ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
สำหรับ FC เองเห็นว่ามีบางส่วนเดินทางไปเตรียมรอคุณป้าคุณลุงที่มุกดาหารกันแล้ววันนี้
บาง บางคนมาตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
ก็ ทุกคนก็บอกว่าถึงจะเลื่อน ทุกคนก็ยังรอลุงป้าที่มุกดาหารเหมือนเดิม
อยากจะฝากบอกอะไรถึง FC บ้างที่ให้กำลังใจเราถึงทุกวันนี้นะคุณป้า
FC คือกำลังใจ แรกๆ ช่วงที่เราเจอคำว่าสงสัยลุงพล ตั้งแต่นั้นมาเขาก็คือกำลังใจหลักมาเลย นอกจากครอบครัวเราสามสี่คนพ่อแม่ลูกแล้วก็ อ่าปู่ย่าตายายนะปู่ย่าอะไรเงี้ย FC คือคนที่คอย support เราคอยให้กำลังใจ FC จะมีหลายกลุ่ม กลุ่มที่มีความรู้ด้านกฎหมายกลุ่มที่มีความรู้ได้หลายทางเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็อะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไร อาจจะแบบไม่ถูกไม่ต้องอะไรเขาก็จะแนะนำมาตลอด คือมันเราก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมาด้วย คือ FC เราจะมีหลายแบบหลายรูปแบบมาก ก็ขอบคุณที่ ให้คำแนะนำเรามา แล้วก็กำลังใจทำให้เราได้ยืนสู้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ถึงแม้วันนี้ท่านจะเลื่อนพรุ่งนี้จะเลื่อน เราก็รอวันต่อไปอีก
อืมกำลังใจยังมีสู้อยู่
เพราะ ใช่ใช่เพราะเรารอรอวันที่ท่านตัดสิน
เห็น FC บางคนเขามีการเตรียมดอกไม้เตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมให้กำลังใจทั้งที่เขาไม่รู้เลยว่าผลออกจะออกเป็นไงแต่เขาก็ยังเตรียมให้เพื่อเราทั้งสองคน
นั่นแหละคือ คืออะไรที่มันพิเศษสำหรับเรามาก พิเศษแล้วก็จะใช้คำว่า อะไรดีอะลุงเนาะแบบ
คือมันเป็น
อัศจรรย์ใจกับเราก็ได้นะ
มันเป็นความจริงใจที่อ่าคนไทยเราที่มีต่อสังคมนะลงมองที่ที่มุมกว้างมากกว่าว่า การที่สังคมเขาติดตามคดีความต่าง ๆ เนี่ย ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าอย่างลุงป้าเนี่ยถูกกระทำเนี่ย ก็จะคอยให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง จนกว่าคำตัดสินจะออกมานะครับ ก็เชื่อว่าทางคนที่เขาคิดว่าลุงป้าถูกกระทำเนี่ย เขาก็ยังคงให้กำลังใจต่อไป จนกว่าเราจะสู้จนถึงที่สุด
ครับ
ในทุกๆศาล
ในส่วนของอีกมุมหนึ่งเห็นคุณป้าคุณลุงก็เป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
เราได้มีการอุทิศส่วนกุศลให้กับน้อง
ทุกครั้งครับ ทุกครั้งเราจะมีการอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่คน คนที่เราคิดถึงเขาอะนะครับ
คิดถึงจนบางทีเอาไปฝันเลยไหมป้ามีมาบ้างไหม
ก็มีช่วงแรก ๆ นะ แล้วก็น่าจะมีเอ่อมันเหมือนกับว่า ถ้าจะพูดไปก็จะจะจะเกินหน้าแม่เขาอีก ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ทำบุญ เราจะอธิษฐานให้น้องเขาทุกครั้งเลย
อืม
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราให้เขาเนี่ย
ครับโอเคมีมีคำถามอีกไหม
เออที่เลื่อนไปอะค่ะศาลเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการตรวจพยานหลักฐานยังไม่เสร็จเนี่ยค่ะ มันเอ่อกังวลไหมคะว่าเรื่องของพยานหลักฐานจะมีผลต่อรูปคดีแค่ไหนอะค่ะ
เชื่อว่าการการที่มีข่าวบอกว่ามีมีการเลื่อนจากทางศาลเนี่ยลุงเชื่อว่าการการที่ศาลท่านใช้ระยะเวลาเนี่ยเก้าสิบวันที่ศาลท่านได้บอกหน้าบัลลังก์นะครับ ลุงก็เชื่อว่าการที่จะวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเราไม่ก้าวล่วงอยู่แล้ว เกี่ยวกับการวิเคราะห์ของศาลท่าน แต่เชื่อว่าศาลท่านน่าจะมีความรอบคอบในการที่จะตัดสินคดีแต่ละคดี ซึ่งเป็นคดีที่ยังคดีลุงป้าเนี่ยมีสังคม คอยให้เขาเรียกว่า
ไปมองเยอะ
คอยมองเยอะนะครับลุงก็เชื่อว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ทุกคนรอคอย ไม่น่าจะมีการเลื่อนสำหรับลุงเองนะครับ
แต่ว่าเหมือนเหมือนมองว่าเป็นการประวิงเวลาให้ให้อ่าคดีมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ถ้าว่าการที่จะเพิ่มหลักธงหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงไม่มีแล้วนะครับ เพราะการสืบพยานในชั้นศาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเองก็นำข้อมูลต่างๆ หรือหลักฐานต่างๆมามาแสดง
อืม
ในชั้นศาลอยู่แล้วครับ
ครับแล้วพรุ่งนี้เองกังวลใจไหมว่าสถานการณ์ในศาลมันจะมันจะไหมเพราะเราต้องไปเจออีกฝั่งคู่กรณีด้วย
คือตัวตัวลุงป้าเอง การที่เดินทางไปที่ศาลมุกดาหาร
ก็จะออกจากข้างหน้า
ลุงป้าโดยเฉพาะลุงกับป้าเนี่ยขับรถเข้าไปเองก็ต้องเข้าไปที่อ่าหน้าศาลมุกดาหารอยู่แล้วครับ
ครับ
หลังจากที่เราลงจากรถเราก็ต้องเดินเข้าที่ที่ในศาล
อืม
ไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องไปกระทบกับคนที่เห็นต่าง หรืออะไรที่จะต้องมาให้กำลังใจเรา
อืม ครับแต่ในส่วนของของแบบทางฝั่งคุณแม่น้องเองอะไรเงี้ยต้องเผชิญหน้ากันในศาลเราเจอได้ตามปกติ
ก็ปกติ
ก็เราปกตินะเพราะเราเจอกันมาทุกนัดอยู่แล้ว
ปกติ
อืม
ก็ต่างคนต่างก็ต่อสู้เพื่อตัวเอง
ครับ
เพื่อแสดงความสุขของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ใช่เพื่อความเพื่อหาความประสงค์ให้กับตัวเองอะ
ใช่ครับ คือแม่น้องเขาก็จะต่อสู้เรื่องการที่จะหาผู้ร้ายที่ทำกับลูกเขา ส่วนเราก็ต่อสู้เรื่องความบริสุทธิ์ที่เราไม่ได้ไม่ได้กระทำ
ที่เราไม่ได้กระทำ
อืมระยะเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรื่องมันก็เริ่มเบาลง
คือเราจริงๆนะมันก็คือมันก็อยู่ใครอยู่มันดีกว่าเขาก็ใช้ชีวิตของเขา
ครับ
เราใช้ชีวิตของเรา
ให้ดูเบื้องหลังนะคะสิ
คนแบบเนี้ยอยู่คู่ขนานไปก็ไม่ก้าวไก่เรื่องเรา
ซึ่งก็โดยรวมตอนนี้ก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขที่แต่ย้ายมาอยู่นี่
ครับสำหรับลุงเองเนี่ยความรู้สึกระหว่างญาตินะป้าแตนก็น่าจะมีความรู้สึกมากกว่าลุงเพราะว่าเป็นสายเลือดส่วนลุงเองก็อยู่แบบเนี้ย น่าจะดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเขาสงสัยตัวลุงเนี่ย อย่างน้อยความรู้สึกของลุงมันก็มันก็ห่างเหมือนทางคู่ขนานแต่การที่จะไปอ่าอาฆาตแค้นอะไรพวกเนี้ยก็คงจะไม่มีสำหรับญาติ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
ขออนุญาตอินเสิร์ตครับ
เราที่ที่เราเดินมาก็คือเราเดินหาความทำให้กับตัวเอง
ใช่
เป็นอย่างอื่นน่ะ
เป้าหมายเป้าหมายต่างกัน
ใช่
มันต่างกันตรงว่า ตัวแม่ชมพู่เองเขาก็จะสู้
เพื่อหาผู้กระทำ
เพื่อหาผู้กระทำความผิด ตัวจริงที่ทำกับลูก
เราก็สู้เพื่อความบริสุทธิ์เรา
เราก็สู้ในชั้นศาลแล้วเราสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของเรา แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ยัง.